ให้นะ
อืม
เออ
เอาโอโย
โอ้ให้แกแกนมันให้พวกจีโรงเรียนมันถูกเครื่องเจ้าเลยถูกเครื่อง คุณครูเครื่องภูมิราเจ้าคุยหนอแม่
มันกูปอหน่อย
ให้ดอกมุดโรงเรียนโกปอหนึ่งดอกมุดโรงเรียนนะ
ดึงมันเรียกถูกเครื่องโจกูแล้ว
ถูกเครื่องโจกโปนให้จีโรงเรียนอ่ะ
อืม
โจไปจีเถอะเพื่อต้องจุดที่กระโปรงเออจุดโปรงเออจุดข้อนะไปจุดคอกับบื้นนะบนเนี่ยนะถูไปจุดคอกับบื้นอ่ะสุดสุดท้าย
เออ อืม อืม
ให้จุดคอโรงเรียนไหมนะ
คอกับคอสปา
คอนอกกับบื้นจุดคอจีให้จุดคอโรงเรียนเดิมคอสปาไงแต่
มองมองไปชอบโจกับร้องเหมือนเดิม
ให้ผู้จมจกกระโปรงไงให้ทรูนปาทรูเครื่องเจ้าดุงเจ้าจะคุยหนอแม่ให้
อืม
จะคุยหนอให้ผู้จี้ไงกันจกกระโปรงให้ผู้จี้ไง
อืม อืม
น้ำปลาจุดคอกระบื้นน้ำปลา
อืม
จุดคอกระบื้นให้ก็
พอเราเติมกับคอสปา
เออ ให้กะจีมัน
โจโจ โจ
จุดคอจีอะ
โจคอนเนาะ
คอก็นอคอสปาหรือคอนอตอนเก
คนสปายกันนะ
คอสปาคือเด็กๆทุกวันนี้ที่เด็กใช้อะ
ฮะคอนเนาะ
ที่เด็กใช้ทุกวันนี้กางเกงสีกากีอะก็เรียกคอสปา
อ๋อ
อืม นั่นแหละ คุณครู คุณครูเครื่องบอกว่า ไปเถอะนุ่งเกงไปก็ได้อ่ะพี่ก็ไปไงไปเถอะวันนั้นเขาแจกกระโปรงพอดีเลย
อืมอืม
โรงเรียนแจกกระโปรง กระโปรงกระโปรงสมัยก่อนมันมีไอ้กระไอ้กระกระโปรงเฟืองแม่น่ะ
เออ ใช่ใช่
เออ
หมอแองวะ
แอนอันจวดมันเกยเลย ไอ้ผู้ซ้ำตะดุงแม่ ให้พระแอเขาแน่นนะจะดุงไปยายทรายไง
เออ
ดุงไปยายทรายก็จุดดุงไปยายทรายก็ก็ของงาโปรงก็ของขึ้นแม่ ชุดนักเรียนก็
เออ
มันก็ต้องดูดีใช่ไหมอืม <laughs> ยีโรงเรียนใส่กระโปรงแต่เราต่างโรงเรียนปุ๊บออกนอกโรงเรียนปุ๊บเรากระโปรงเลยพาดบาแล้วก็เดินเนี่ยขนาดนี้บอกอีดุงอะ
อืม อืมอืม
ทำเก้ขึ้นแหม่ไปมาให้เพื่อธรรมดาไอ้ก็จะทำโตเลย
อืม มองมองจะกลัว อ่าจังหวัดจังหวัดนครปฐมกี่ปี
เอ้ยไฮจีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกมั้งยี่หกยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
จะกลัวตัวโซเชียลตลอด
ก็โซเซียมก็โมเซียมโซเซียมก็โซกวยก็โจถมไฮโซกวยไง
อืม
<laughs> มันไปเอ้ามันเอาบทละกวยอ่ะกวยมาให้เนาะอิงเกลอนาปืนวะ
อืม อืม
เด็กละลี
โถ ฮะ
เด็กละลี
เด็กลาลี
ไอ้เกิดไอ้เกิดบางกล้วยเนาะกี่กลัวเสียมดุนแล้วกล้วยเดียว
เอออาเกยโมโนจะกลัวลาวเกลอโซโซซากวยเกิน เพื่อเข้าใจ
อืมอืมอันนี้บอกกล้วยอย่างเดียว
ให้โวกวยไงให้ไปสนใจ
ให้โจสนาเพื่อเพื่อมองว่าตะกล้วยนี่
ให้โวกวยแลให้วินโซเซียมเบื่อนะโซเซียมก็อ่ะบางทีให้อาจจะมันเอาโวเซียมมันก็ให้กับโวเซียมนะแต่ภาษากวยบ่เคยเลอ
อืม เสียมเออ อืม
แต่ถูกคลีถูกเชลมันนะจิมมี่ให้ก็ไปเออบางโกโทนาละเห็นถูกเชลก็มิก็เกิดแม่น
บิ
เออแต่ถูกให้เลยโซบิ
เออ
แต่ว่าแม่มาให้อะเราจูยายโยโตเราโซบินั่นแหละ
จิมิ อืม
ยายอยู่รัตนบุรีไงอืมแต่ในความรู้สึกของไฮแม่นไม่คือกล้วยกล้วยมันนาก็โซภาษากล้วยบืนแมนไปเปลือกกล้วยพวกแม่นไม่ใช่
อืม อืม อืม
แต่ว่าเรื่องสมัยเดิมไอ้ไอ้สนุกมากเลยแค่คแค่เนี้ยแค่เรื่องไอ้พืชเนี่ยน่ะ
cái mong chi riêng bằng cười vẫn tàng ơi.
เอ๊ะให้วัวอย่างงั้นมันเคยเพื่ออาแมวเอง
เออ
มันเกิดแต่แมวเอง
เออ
เออ นั่นแหละให้จีแม่นางถูกคลี
เออ
อาแม่อันตาให้จีบาเครื่อง
เออ
เออ ให้พี่บุญตูนอเด้แต่แกอำซิงอำซิงอะแม่แม่อาตีแม่อาพึ่ม อะ
มึงจั่วจะเอิงถึง
เออ
ฮะ
จั่วโดยถึงเจ้า
เออแม่แม่อาพึ่มมะ
เออ
เออแม่อาพึ่มอำซิงอะ
เออ
อำนิ่งอำซิงเนี่ยตอนเกช่วงนั้นน่ะนไปไม่ปอแมวเองอะก็จางไม่บาเครื่อง
อืม
แอบ่แอ
แอเนาะ
อะ
เออ
ปอแมวบาเครื่องอะ
เออ
อาแมวไอ้คือไอ้ก่อนเราบ่เคยปล่อยได้ <laughs> ว่ามันก็เนี่ยปะจีกันนาดูกายแล้วทะลุมันตุ้มันตุ้นะจีไม่นั่งทุกคลี
อืม
โอ้ชีวิต
ปกติต่างตัวกับรอจ่าจับอะไรกุมกาจับอะไร
โอ้ปลายกลมกาเลย
ไปโคลอะไรไปโคล
ปลายคอเออปลายคอช่วงปลายคอจับปลายคอปลายกลมกาก็
จั่วโดย จั่ว
อยากจะฝากที่จะไปกลมกาไง
เออ
เออ
จั่วโดยสึกเอิงเอ๋ย
อืม แล้วก็ปลายขมุง
แปลลาแปลมาจากที่
แล้วก็ปลายโตแต่ปลายโตนะอุโตโนนกยาอะไรอะปลายโตนะนะทบให้บริงจาไหมนะแต่ปลายโตลงสเกลปลายโตเลย
กันเนาะ
อืมแปล
อืม
ปลายโตที่มันเป็นชั้นๆใช่ไหม
เออเออ
เออ นั่นแหละอุโตโนเขาเรียกมาตาด
อืม
เขาจะแกงส้มมาตาดนะมันเป็นกวยมอนนะแกงส้มมาตาดกระยามาตาดมันแต่ให้บริงไปทุบให้กระยากันเนาะ
อืม
แต่ให้ยาปลายโตมัน
อืมอืม
แกงส้มมาตาดนะไปไหลมาเลยนะนกหันนั้นแกงส้มมาตาดคือปลายโตจริงๆแล้วมันก็เปรี้ยวอยู่แล้ว
อืมอืม
ให้เจ้าตัว
เก็บปลายปลายมกาปลายมกาสมัยเดิมอีกนะ
อ๋อไปกลมกาน้ำให้
ที่จะ
เกิดเรื่องๆเนาะ
ตังแม่ไปจะเลือกจ่าบืนแล้วกันนางามเพื่องามอะ
เออ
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 ปัดแดดละกะจ้าเนาะ
โอ้จ่าเลย แค่ว่าทุบๆแล้วก็เปิด
อืม อืมอืม
เออ
เกะกลอง
เออเกกลองก็จ่า
อืม
จ่าก็ไอ้งามเนาะกลมกาขนาดยากกว่าจ่า
Kita
ปลายกลมกาปลายสปริง
แปลกระสัง
เออไปปิ้งเออ
เออ
แปลกระสังกะจ้าดิเออ
ไป
ไปกระสัง
จ้า
ไปไปกระสัง
อะเนี่ยไปกระสังที่อะไรดุมกระเด็น
โอ้ยนวล
แรงเรียน
เดอะไร
นะจ้า
เรียน
โรงเรียนจับไปกระสัง
โอ้ยนวลนะจ้าไปกลองตั้นนะ
ไอ้โจก็ อากิโนะปูนละเพื่อแอคลอยละ
เอออาจจะโคตรโคตรเคาะเหรอ
<laughs> สมัยเดิม <laughs> มูไฮแหละเกือบจิมแล้วกลัวเบบี้อิง
มุมมองเลยนะ
เรียนหนึ่งดอมูไฮตอนเรียนเด็กหญิง
ก็ก็ได้เรือนเนี่ย
ไอไอสิบสองเนี่ยกูผู้หญิงนะ แต่ผู้ชายมันมากกว่า แต่ผู้ชายมันเรียนโง่กว่า ผู้ชายที่มาจะมีเรียนเก่งก็จะมีอะไร
ก็ได้ก็ได้เรียนโง่ละมู
เออเด็กเด็กยิงสัตว์ลายมั่นเนี่ยก็ให้เรียนแทนนะ
สักลายมัน
สัตว์ลายมั่นแน่ไอสัตว์แน่
อืมเพื่อนกลัวถูกกันนอ
นอกบึงกะยะทศโนทตนอลบ่
อืมอืม
อืม
อืม
กลัวถูกกันนอ
แต่ยิงสัตว์ลายมั่นมันไปสัตว์กอดลายนะบอกก่อนสอยจ้า
อะไรสมัยเดิมก่อนซอยยาเนาะ
โอ้บามเขา ก่อนสอยจ้าซะแน่ก็อินซอยนะแต่แกนะบุญนะบุญกดนะบุญกดจดคอล่ะไอ้ดงกอนแนนเนาะให้หมุดเทนเราเรียนรุ่นนี้เออเรียนรุ่นนาจบริงเทแต่น่าจบปนเรียนลอกปริงเทเขาแน่แต่ยิงสัตว์ลายมัน
เออ อืม
แต่สมัยเดิมเวลา วันศุกร์เขาจะประกาศผลการสอบ
อืม
โรงเรียนพื้นนะโรงเรียนพื้นนะเพราะตอนนั้นมันว่างไง วันนี้อะไรกระตะกูกระแทวกระแทวกระแทวแม่นะ
อืม
ปหนึ่งถึงปเจ็ด
อ๋อสมัยเดิมมันจะปเจ็ด
ไอ้บุญจบปเจ็ดแม่อายุรอให้เลยบุญจบไง เออเราจบปเจ็ดแต่ให้จบปไอ้ช่วงนั้นนะคือปหก
อีหมองพรหมได้เอ้ยเนาะ
เอามาหนึ่งปอเรื่นมั้
เออ ให้เรียนพรหมารื่นแต่ว่า
อ๋อ
อืม
เออพรหมารื่นแหละสุดท้ายก็คือปหกกับปเจ็ดออกพร้อมกัน
เจดีนะเรียนปเจ็ดสายไม้เออ
เออ เออ แต่สมัยเดิมเนาะไอ้เกิดนาเกละแต่ว่าไอ้หนักมาให้ไหมนะ
อืม อืม
เวลานกยา มันจะมีที่หนึ่งที่สองที่สามแม่สมัยเดิมไหมนะ
อืม อืม
แต่คือให้นะยอมรับไป ให้ผู้บุญผู้ผู้ผู้ชอบอ่านหนังสือ แต่ให้ชอบฟังและให้ก็จำแล้วก็ให้ชอบแต่ไม่เคยอ่านหนังสือนะเวลายิงสอบปุ๊บโหหมุนอ่านละเชลวัดทูนดึงตวดนะไปก็ได้อ่านเอออ่านแรงๆทรูซ่อง
อืม ต้องอ่านแรง อ่านแรง อันทูซอง
อืม
เออแต่ให้เพื่ออ่าน
อืม
ให้เพื่ออ่าน
มานีมีตามานะก็มีตามันน่ะ
เออ
อืม
เออ
มันไม่มีมานะดอก ไม่มีมานีหรอกสมัยนั้น
อืม
เมื่อก่อนนะอยู่อะไรปสี่เขาจะมีบทตอน เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดินอ่ามันมีบทแล้วก็ท่องสุคูณต้องได้อะไรเงี้ย
เออ
ประมาณนั้น เวลาเราวันศุกร์ปุ๊บเราประกาศผลการสอบแม่นแต่ให้น่ะหนึ่งสองสามเนี่ยมันก็คือ มันอยู่ไม่เคยตกเลยนะ ไม่เคย
อืม
ไม่เคยมีชื่อเลยนะ มันต้องมีวันหนึ่ง
เขาไม่อยากให้อยู่ซ้ำ
ที่หนึ่งที่สองที่สาม
อืม
เขาไม่อยากให้อยู่ซ้ำหรอกที่เก็บสอน
เออ เด็กหญิงเสมียนปัญญาดีนี่เขาก็โอเคนะ
ก็ได้
ไอเมียน
คลีเออนาเรียนพรหมให้เราก็คือภาษานอกแอร์ลอฮันแหละอยู่เขาเรียนพรหมให้
ไอเมียน
เด็กเด็กชายผลเขาก็เรียนเก่งอยู่
ไอ้จึง
เออ
ได้นอนสมุนแต่แค่พูนบ่เอ้ย
ผลทองอ้อม.